สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง IG Lisa BLACKPINK พร้อมความสวยน่ารักแบบจัดเต็มให้แฟนๆได้หายคิดถึงได้หวีดกัน หลังไม่ได้อัปเดตนานกว่า 2 สัปดาห์ ซึ่งรอบนี้น้องได้มาโพสต์รัวๆเป็นเซตภาพขาวดำจากกล้องฟิล์มที่ดูน่าหลงไหล ซึ่งแอดก็นำมาแชร์พร้อมอัปเดต IG น้องลิซ่าให้เพื่อนๆได้ทราบกัน กับสถิติใหม่ที่เพิ่งมียอดผู้ติดตามทะลุ 47.2 ล้าน ยืนหนึ่งไอดอลศิลปินทั้งไทยและเกาหลีที่มีผู้ติดตามสูงสุด และล่าสุดภาพที่ลิซ่าโพสต์ระหว่างซ้อม The Show เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2021 ตอนนี้ก็มียอดไลค์ทะลุ 8 ล้านไลค์แล้ว ทำสถิติใหม่ยอดไลค์มากที่สุดอีกด้วย ทั้งนี้ค่ะ นอกจากน้องจะมาโพสต์อัปเดตภาพสวยๆให้ได้ชมกัน ใน IG Story ของน้องยังอัปเดตคลิปภาพน่ารักน่ารักกับเจ้าตัวเล็กเลโก้สมาชิกใหม่ครอบครัวตระกูล L อวดความน่ารัก พร้อมกอดรัดฟัดเหวี่ยงขยี้หอมหัวให้แฟนๆอิจฉากันเล่นๆอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะ หลังจากที่แฟนๆได้เห็นภาพลิซ่า ก็พากันอดแซวทรงผมของน้องไม่ไหว กับการเปิดหน้าม้าแสกกลางพร้อมความหล่อเท่ ดูเซอร์เซอร์หลัวสุดๆ ซึ่งแอดก็ขอนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดหัวใจให้น้องกันเยอะๆตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ